Now follow up. I may be crazy, don't mind me say wrong. Just not talk too much. Grab on my waist and put that body on. Come now, follow up. Hey, come now, follow up. Classic, this one. And I guess that's it. In Thai, English, Korean, and what was that? Japan, Japanese, yeah. Now I'm confused. <laughs> Thank you, thank you guys for joining.
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC บ่าวกิแหล่ง Channel นะครับ
ขออนุญาตจัดเป็นแนวชิลๆสบายๆกันไปก่อนแล้วกันนะคะ
ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่สยามพารากอนนะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่น้อง นี่บ่าวกิแหล่งจะมาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวให้พี่น้องได้รับชมนั่นก็คือสยามพารากอนนะครับ
จริงๆเพลงนี้นะคะเป็นเพลง บอยแบนด์นะคะ แต่เดี๋ยววันนี้จะเป็นเวอร์ชันผู้หญิง
อันนี้เพิ่นเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ พี่น้องจากที่เคยมี มังกรตรงนี้นะ
For those who know the lyrics to this, I hope
ครับ มังกรตรงนี้ก็คือบ่มีแล้วครับเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้มีงานนะครับบ่ฮู้ว่างานหยังบ่าวกิแหล่งสิไปรับชมเหมือนกันนะครับชื่องานเพิ่นอาจจะอยู่ข้างหน้านะครับ ขณะนี้นะครับ เวลา 2 ทุ่ม
I would like to say
บนทางรถไฟนะครับ พี่น้องโอ้ยคนหลายครับนะครับ อันนี้นะครับ BTS สยามนะครับ
a rare occasion, so we got to perform
ทางขึ้น รถไฟนะครับ ไปทางนี้นะครับ ตรงนี้เพิ่นเปลี่ยนไปใหม่แล้วนะครับ ห้างเมืองไทยนี่เปลี่ยนไปใหม่เรื่อยๆครับพี่น้องเบิ่งนักท่องเที่ยวต่อแถวถ่ายรูปพังงานมานะครับ
music. Music is for everyone,
สวยมากๆครับบ่ฮู้ว่าต้นหยังเหมือนต้นกล้วยนะครับพี่น้องเบิ่ง
This is why we still
โอ้ยสวยนะครับ
performing as a musician,
ทำแลนด์มาร์คไว้ให้
and we're so, so happy.
คนท่องเที่ยวนะครับ ก็เห็นได้นะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องคนไทยพร้อมที่จะเสนอสิ่งใหม่ๆให้นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวโลกได้รับชมเรื่อยๆนะครับ เบิ่งทางในโอ้ยเต็มนะครับ ข้าง <coughs> นอกมันมีนะครับ พี่น้องงานคอนเสิร์ตบ่าวกิแหล่งก็หลบลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยเข้ามาข้างในสิพาพี่น้องเบิ่งนะครับ เพิ่นตกแต่งใหม่สถานที่แห่งนี้นะครับถือว่าสวยมากๆครับ ตรงนี้แต่บ่รู้ว่าสิรอดหรือบ่นะครับ เข้ามาแล้ว โอ้ยนะครับ นี่ครับพี่น้องงานเพิ่นชื่องานเพิ่นตรงนี้นะครับ สวยมากครับ สงกรานต์ล็อบสเตอร์ สงกรานต์ล็อบสเตอร์ วันเดอร์แลนด์นะครับบ่รู้ว่าจะอ่านถูกหรือบ่เด้อนะครับ พี่น้อง สงกรานต์ล็อบสเตอร์วันเดอร์แลนด์อันนี้นะครับ พี่น้องมีต้นกล้วยขึ้นมาใหม่ปลูกต้นกล้วยขึ้นมา มีต้นกล้วยมีช้างพร้อมนะครับ สวยครับ ใครมาเห็นก็ต้องยืนต่อแถวถ่ายรูปกันเลยนะครับ ถ่ายรูปเป็นใหญ่นะครับ ข้างนอกยิ่งสวยกว่านี้ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นหยุดร้องเพลงบ่าวกิแหล่งจะออกไปอัปเดตให้เบิ่งนะครับ จากที่เคยมีมังกรนะครับก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตอนนี้ คนไทยนะครับ พร้อมที่จะนำเสนอสิ่งใหม่ๆ ให้นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวโลกได้รับชมนะครับ นี่คือเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับ
How many
ข้างนอกก็เดินเยอะนะครับพี่น้อง เพิ่นก็จัดแบบสวยๆ นะครับ เบิ่ง มีบ่ฮู้ว่าอิหยังเนาะครับ กะปูทะเลแม่นบ่ครับพี่น้อง โอ้ ก้ามปูนะครับ สวยมากครับ ตรงทางรถไฟนะครับ ถ่ายรูปตรงนี้สวยมากครับ
How you guys feeling now?
เดี๋ยวนักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะครับเมื่อกี้ครับ
I wanna hear you guys sing. Is that alright?
มาทางนี้ก็สิเป็นคอนเสิร์ตนะครับ
The one that we think you can sing along.
นี่ครับ ไว้ให้ถ่ายรูปอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับตุ๊กๆ นะครับ ทางต่างประเทศเพิ่นบ่มีแบบนี้นะครับ มีที่ไทยแลนด์นะครับ รถแบบนี้ เบิ่งครับ โอ้ย หน้างานนะครับ
And this one's
ผู้คนกำลังหลั่งไหลมานะครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นคอนเสิร์ตดนตรีสากลนะครับ นี่เพิ่นบ่ได้ร้องภาษาไทยนะครับ เบิ่งครับ มีแต่ชาวต่างชาตินะครับ บน
Now we are
หน้าสยามเซ็นเตอร์นะครับ
I think we're ready to do something
จัดสวยมากๆ ครับ เบิ่งครับพี่น้อง ทางเข้า
Can you guess what country we are going next?
สวยอะครับ สถานที่สวยมากๆ ครับ
But I think
มาเบิ่งอีกทางนี้นะครับ
I gotta check before I do this.
เหมือนกะปูนะครับพี่น้อง มาจากทะเลนะครับ อีปูนะครับ
Anyone here understand Spanish?
นี่ครับ ทำไว้สวยมากครับ โอ้ อะไรจะขนาดนี้นะครับ
That's good. <laughs> Because the next one I'm about to do
สวยครับ มองไกลๆ นะครับ
is our first Spanish song that we're gonna perform, and it will be the only Spanish song we're gonna sing.
สำหรับวันนี้นะครับ เบิ่ง ห้างจัดไฟไว้ โอ้ย สวย สวยสุดแล้วครับ เข้าไปเบิ่งข้างในนะครับ เข้าไปเบิ่งข้างในว่าสิอลังการขนาดไหนนะครับ
What's gonna make this one even better is you guys guess, okay? Coming over in my direction. So thankful for life, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise in the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You feel me turn, love it how you put it on. Got me on it, how you turn it on. Baby, we leave alone like you're the only words I wanna hear. Todo mi sentido va pidiendo más. Ya sé que no paro sin ningún apuro. Come on. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te si no estás conmigo. Despacito.
Statues. Gotta keep moving. Can you guess what song is this? Hey, you can move your head. Thank you. Let's hear it.
นี่คือบ่าวกิแหล่งนะครับ ก็ออกมาจากตรงนั้นแหละนะครับพี่น้อง ถ้าอยู่ไปก็ไปเล่นดนตรีนะครับ เป็นเพลงสากลนะครับ คือสิติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับพี่น้อง บ่าวกิแหล่งก็อัปเดตให้พี่น้องได้รับชมส่ำนี้นะครับ สำหรับสถานี BTS สยามก็คนเต็มนะครับ หนาแน่นนะครับ สำหรับวันนี้ โอ้ยนะครับ แต่เพิ่นก็ต่อแถวเป็นระเบียบเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง เบิ่ง ภายใต้จิตสำนึกของคนไทยนะครับ การเข้าแถวนะครับ ยิ่งเยอะก็ยิ่งเป็นระเบียบนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปนะครับ สำคัญนะครับพี่น้อง สามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ